ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่ฉันรักและพร้อมที่จะพิสูจน์ไม่เคย
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
กูเศร้าอยู่
เรื่องไอ้วิศวะที่มาจีบผิงใช่ปะ อย่ายอมแพ้ดิวะ สู้ดิ
มึงจะให้กูเอาอะไรไปสู้วะ เขาเป็นแฟนกันแล้ว
มึงจะเศร้าอ่ะ กูไม่ว่านะเว้ย แต่มึงอย่ามาเปิดน้ำห้องกูทิ้งไว้ได้ปะ มึงเปลืองตังกูอ่ะ มึงเข้าใจกูนะเว้ย
กูขอโทษแล้วกัน
มาดูกันสักตามมา แกเซ็ง
ทำไมกูต้องแพ้ด้วยวะมึง
กูไม่รู้เหมือนกัน แต่แม่งเจ็บชิบหายเลยว่ะ กูเข้าใจแล้วแหละ ที่นักปราชญ์ท่านหนึ่งก็ได้กล่าวไว้อะ ว่าคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
นักปราชญ์ที่มึงว่า พี่เบิร์ดปะวะ
นั่นแหละ กูอยากเป็นพี่เบิร์ด จะได้มีคนรักกูเยอะๆไง
เล่นเกมแพ้แล้วร้องไห้เป็นเด็กๆไปได้ คนเราแพ้ก็อย่าท้อนะพี่
เออว่ะ เด็กมันก็ถูกของมันด้วย แต่มึงอย่าเสือกได้ไหม
โอ๊ย
ตัวแค่เนี้ยจะไปรู้อะไรเรื่องความรักวะ
เกลียดเรียนอะแก
นอนเล่นดีกว่า
ตอนท้ายๆไง
มีสอบติดได้ไงก็ไม่รู้
ต่อ มานั่งด้วยกันดิ ทำไมต่อไม่นั่งกับพวกเราอ่ะ เอ้าเขาจะนั่งกับแกได้ยังไงก็เขามีแฟนแล้วอะถ้าเกิดเขานั่งกับแกแฟนเขาก็เข้าใจผิดหมดดี
เออใช่
ต่อไปนี้เราจะไม่ชอบใครอีก ผู้หญิงโคตรเข้าใจยากเราจะไม่จีบใครแล้วเราไม่มีแฟนอีกด้วย
แกก็ไม่มีสิทธิ์จีบใครแล้วป่าวะ นุ่น มาละ
รอเขานานไหมจ๊ะตัวเอง
เขากับตัวเอง
ใช่ก็เนี่ยเขาส่วนเนี่ยก็ตัวเองไง
น่ารักอ่ะ
ตัวเองกินข้าวหน่อยนะ
พวกแก พวกแกรู้เรื่องตำนานรักสะพานดาวปะ
ไม่อะแกฉันรู้จักแต่ตำนานผีเรือนไทยอะ
<laughs> ถึงว่าแกเลยไม่มีแฟนไง
แฟนอะไม่มีแต่จะมีตบจะเล่าก็เล่าจะแวะมาหาฉันทำไมเนี่ย
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าถ้ามีคู่รักคู่ไหนนะขับจักรยานจากอีกฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้โดยที่ขาไม่แตะพื้นอ่ะคู่นั้นอ่ะจะไม่มีการเลิกกันจะรักกันแบบชั่วนิรันดร์เลยนะเว้ยแก
จริงดิ ตัวเอง เราไปขี่จักรยานที่สะพานดาวกันนะคู่เราจะได้รักกันนานๆ ขนมหิงสนใจไปด้วยกันเปล่า
แก ไปด้วยกันปะ
ไปทำไมอ่ะพี่ก็แบบพี่เจดิวะ
เออนั่นดิ ไปด้วยกันหมดนี่แหละ
เราไม่ค่อยว่างอ่ะช่วงเนี้ยเรายุ่งๆอ่ะ
แกไปฉันก็ไปนะไปปะ
ไปหน่อยไม่ได้หรอ
งั้นงั้นงั้นฉันอยู่คนเดียวดีกว่า
อ๋อ หยุดทำไมอะต่อ ไปต่อดิ
เข็นให้หน่อยดิ ขับไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ไหนแกบอกไม่อยากมาไง
เราจะไม่ยอมให้วิศวะนั่นน่ะ ปั่นจักรยานข้ามสะพานดาวกับขนมผิงไม่ได้สำเร็จหรอกเว้ย
หน้าตาก็ไม่ได้ดูเป็นคนดีอยู่แล้วนะ จิตใจยังสกปรกอีกอะ ว่าแต่แกจะขวางเขายังไงวะ
ต่อ
ลำพังปั่นจักรยานธรรมดาว่ายากอยู่แล้วนะเว้ย ยิ่งถ้ามีคนก่อกวนเนี่ยยังไงก็ไม่สำเร็จอย่างแน่นอน
แกนี่โคตรเลวเลยว่ะ
เราเลิกกันเถอะ